สวัสดีครับเพื่อนมาพบกับผมเองนะครับวันนี้พามาดูเมนูอาหารเย็นครับ นี่ครับเมนูแบบเป็นบ้านครับ ทอดเนื้อแดดเดียวครับ พริกถ้วยเก่าครับนี่น้ำพริกปลาร้า วันนี้มีส้มผักเสี้ยนครับผม มาผมไปชิมให้ดูครับ น้ำพริกก่อนเลยอันดับแรก ทอดเนื้อ อือหือ กรอบ ส้มผักเสี้ยน อือหือ เปรี้ยวจิ๊ด งานกินทีส้มผักเสี้ยน เปรี้ยวกันพอดี บ้านนี้ขาดไม่ได้เลยนะพริกปลาร้า นี่อันแต่ตำแต่เมื่อเช้าเลยขนาดนี้ เผ็ด อันนี้ซื้อมานะครับส้มผักเสี้ยน เผ็ด เผ็ดเพื่อน โอ้โห แซ่บ อาหารแบบบ้าน เผ็ดเพื่อนๆ แต่อร่อย โอเคครับเพื่อน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจผมนะครับ ฝากติดตามช่องไทเพชรบูรณ์ channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ